สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้อง Junior Family นะคะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะดูค่ะ เดินตามหมอไปแล้ว เดินตามคุณหมอคนสวยไปแล้วค่ะ รู้ไหมว่าหมออะไรวันนี้ หมออะไรวันนี้ หมออะไรเหรอ หมอลำซิ่ง วันนี้หมอจะมาป้อนยาเองเลยนะคะแม่แม่แผนนี้เด็ดมาก
เสร็จแน่ เสร็จแน่ ฉันได้ปรุงรสไว้ในนี้แล้ว เธอเสร็จฉันแน่ อืมเธอเนี่ย
น้ำหวานดูค่ะแม่
นี่อะไรนี่ อันนั้นน้ำเฮลีบอยกับน้ำนี่มันสีเหมือนกันครับ ดูนะครับแม่แม่ เนี่ย
ดูค่ะ วันนี้หมอลำซิ่งจะมาป้อนยาเองเลย
คนละสี วันนี้ปรุง นี่ปรุง ปรุงรสเด็ดเลยนะครับ นี่คนละสีเลย
เขย่าเขย่าดิ อันนี้ใส่ยาไปแล้วนะคะแม่แม่ยาแก้ปวดแก้อักเสบห้าเม็ดเรียบร้อยแล้ว ไม่รู้จะสำเร็จหรือเปล่า นี่ค่ะ สูตรใหม่ คุณหมอมาป้อนเองด้วยวันนี้ คุณหมอลำซิ่ง
ยังนี่ยังนี่ยัง
น้องจูสนใจไหม สนใจไหม น่ากินไหมเอ่ย น้ำหวานนี่อร่อยที่สุดเลย อร่อยที่สุดเลย อ่ะนั่งลงสวยๆก่อนพ่อจ๋าบอกนั่งลงก่อนแล้วอยากกิน อยากกินแล้วยังเอ่ย
อะไรนะถ้าอยากกินก็นั่งลงก่อนน้องเอ้ยนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนเร็วนั่งลงก่อนเร็ว
ดูค่ะ อยากกินแล้ว
อ่ะนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่งลงก่อน
ภาษาอังกฤษต้องมาแล้วพ่อจ๋า
หนูต้องนั่งลงก่อนเร็วน้องหนูต้องนั่งลงก่อน
ฟังไม่รู้เรื่องลูกครึ่ง
ไปเร็ว Come on please มานี่เร็วมานี่ก่อนมานี่ก่อนน้องเอ้ย มานี่ก่อนน้องมานี่ก่อน มานี่ก่อนน้องเอ้ย
เวลาคนอยากกินก็ลีลาค่ะแม่
เร็วด้วยเร็วด้วย
เวลาหนูอยากกินพ่อจ๋าก็ลีลาเหลือเกินนี่ค่ะ
เอาให้เขาเปิดไปก่อน
อันนี้ใส่ยาตำละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะแม่ค่ะ แล้วก็ผสมกับน้ำฮีโรบอย
น้องเอ้ยหนูต้องนั่งลงกินยาก่อน
สูตรนี้คุณหมอ <laughs> คุณหมอบอกมาว่าลอง
เอา sit down ก่อนเร็ว sit down ก่อนเร็ว sit down please
โอ้
down please เนี่ยโอเค อยู่ดิ้งยาพารา มองลึก
ไหน
อ่ะ
เดี๋ยว
หนูต้องกินยาโกนน้องก็ใหญ่ไหมนี่ต้องหนูจิ้มโกนหนูอาปากโกนเร็วอาปากโกนอาปากอาปากโกนเร็ว
ฉีดไปก็พุงแก็บลึกๆ ฉีดไปลึกๆ ดูค่ะแม่ เดี๋ยวพ่อจ๋าจะ อุ้ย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  โอ้ย อุ้ยอร่อย
อาปากก่อนเร็วอาปากก่อนเร็ว
อร่อยค่ะแม่แม่เอาเอา หวานไหม น้ำหวานรสแปลกๆฮะ
น้ำบ้านรถแปลกๆน้ำบ้านรถแปลกๆ
อร่อยไหม โอ้ยดูค่ะ อร่อยเลย น้ำหวานพ่อจ๋า
เอาไหมด้วยเอาไหม
น้ำหวาน อืม นี่ ดูค่ะแม่แม่อร่อยเลย
อร่อยไหม รวยรวยไหมรวยไหม
อร่อยไหม
รวยไหมน้องจู
อร่อยไหม
รวยไหม
นี่นะคะแม่แม่ใส่ยาตำละเอียดไปแล้วห้าเม็ดผสมกับน้ำ
เอานั่งลงก่อนนั่งลงกินยาก่อนเร็วน้องเร็วมานี่ก่อนมานี่นั่งลงกินยาก่อนเร็วนะมานี่
กับน้ำแดง
นั่งลงกินยาก่อนเร็วมา
ภาษาไทยฟังไม่รู้เรื่อง
อืมอา sit down please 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 sit down please
<laughs>
Hello baby sit down please
ดูค่ะ
sit down please sit down please
น้องจูว่าอะไรเนี่ยใคร
อ่ะ
ไม่รู้
sit down sit down เร็ว sit down เร็ว sit down sit down ก่อนเร็ว sit down ก่อนเร็วมา มานี่ก่อนมานี่ก่อนมากินยาก่อนเร็ว
เหลืออีกนิดนึงมาเร็วมาเร็ว
มานี่ มาเร็วเดี๋ยวนี้นึงเร็วมานี่ก่อนเร็ว
เหลืออีกนิดนึงเหลืออีกนิดนึงค่ะแม่แม่
เร็ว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 
เอาเอาเอา
มานี่ก่อนมานี่ก่อนเร็วเร็วอ่ะนั่งนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนเร็วนั่งลงก่อนนั่งลงกินยาก่อนเร็ว นั่งลงกินยาก่อนนั่งลงกินยาก่อนเร็วอ่ะนั่งลงก่อนนั่งลงเร็ว
สุดดาวเร็ว
อ่ะนั่งลง sit down please เร็ว sit down please เนี่ย sit down please
เก
อ่าดีเก่ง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 จัง้เลยเก่งจังเลยอ่ะกินยาก่อนเร็วกินยาก่อนเร็วกินยาก่อน
่ง โอ ยเก่งจังเลย
มึงไม่กินยาทำไรนะ ไม่ร่อยหรือนะอ่ะกินยาก่อนน้องกินยาก่อนเร็วกินยาก่อนเออกินยาก่อนนี่
ดูไปไหมเหลืออีกนิดนึง
เรากินยาก่อนเร็วมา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 กินยาก่อนเร็วมากินยาก่อนเร็วมา
เหลืออีกนิดนึงอ่ะอ่ะ
มาหนูนั่งลงกินยาก่อนเร็วนั่งลงกินยาก่อนเร็วมานี่อ่ะ นั่งลงกินยาก่อนเร็วมามานี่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  อ่ะกินในขวดนี้ก็ได้เร็ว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  อ่ะกินในขวดนี้ก็ได้ค่ะ กินในขวดนี้ก็ได้มามานี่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 จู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 เฮ้ นี่นี่นี่เดี๋ยวพ่อกินให้ดูกันนี่จู ดูนี่ไง มานี่ก่อนนี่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 
คุณหมอนั่งไม่ห่วงสวยเลยค่ะแม่แม่คุณหมอ
เอาเร็วกินก่อนเร็วกินก่อนนี่กินกินไหมกินไหมเออกินไหมเดี๋ยวลองลองกินดูเลยเอออร่อยไหม
อร่อยไหม ว้าวอร่อยจังเลยคุณหมอ
อร่อยไหมหวานไหม อืม
ดูค่ะ
อืม
หมอ หมอลำซิ่ง
มันหวานแบบมัน แบบมันมันหวานไปในซอกคอแบบมัน มันแถวนี้มันจะหวานหมดเลยมันจะแหบ ใช่ไหมน้องจู
น้องจูเป็นยังไงลูก อร่อยไหม น้ำหวานอร่อยที่สุดเลยอ่ะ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 ปากเร็ว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว พ่อจ๋าเอามาอ่ะเร็วๆนั่งลงรอแล้ว
มานั่งลงก่อนเร็วๆ
ดูค่ะ
ใช่ไหมเออ
พ่อจ๋าหนูเปลี่ยนไป พ่อจ๋า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ดูค่ะเหลืออีกนิดเดียวอ่ะเหลืออีกนิดเดียว
อ้าว คนไข้เป็นยังไงคะต้องกินยานะคะ
ดูค่ะใส่สลิง
ต้องกินยาตามหมอนัดนะคะ ไม่งั้นไม่หายนะคะต้องต้องกินก่อน
อ่ะอ่ะอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
อีกนิดเดียวเร็วเร็วเร็ว
ฉีดใส่งวง
อืมเอากินถึงมาค่อยกินนะครับกินไหม
อุ้ยอุ๊บอุ๊บอุ๊บ
เออกิน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยเก่ง
ไหนอาเปา
เก่งโอ
อุ้้
ย
ยหมดแล้วยังพ่อจ๋า
เหลืออีกนิดนึงเหลืออีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เหลืออีก
เหลืออีกยี่สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เขย่าเขย่า
เขย่าก่อนเร็วเขย่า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 ก่อน เขย่าก่อน
อุ
อู้ย้
ยดูค่ะ
เก่ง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 อุ้ย ไหนไหนให้หมอให้หมอตัวก่อนไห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 น ไหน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  มานั่งนั่งนั่งตรงนี้ก่อนน้องเร็ว น้องมานั่งตรงนี้ก่อน น้องมานี่ก่อน มานี่มานี่ นั่งตรงนี้ก่อนนี่เร็วนั่งตรงนี้กินยาก่อนเร็ว เร็วเดี๋ยวหมอเดี๋ยวหมอจะรีบไปแล้ว เดี๋ยวหมอเออเอาเอามือมามือมือมือหนู เดี๋ยวมือหนูไงเออ
ดูค่ะ
อืมมุดเลยครับมุดเลยพี่เอากินเร็ว
อ่ะอ้ำอ้ำเลยอ้ำอ้ำ
เอาเอาเร็วเอาเอาเร็ว
อ้ำอ้ำ อุ
โอ้ยเก่
้ยดูค่ะอร่อย
ง โอ้
น้ำหวานนี่อร่อยจังเลยพ่อจ๋า
โอ้ย
ดูค่ะแม่ฉีดใส่งวงก็เป่า เป่ากินเรียบร้อยแล้วอ่ะหมดแล้วยังพ่อจ๋า
หมดแล้วครับแล้วต้อง
หมดแล้ว
แล้วเอามา มันยังมียาเหลืออยู่
อ่ะผสมอีกนิดนึง ยังเหลือเศษตะกอนยานิดนึง ห้าเม็ดค่ะแม่แม่ค่ะ สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีห้าเม็ด ตำใส่น้ำแดงผสมน้ำนิดนึงดูค่ะ เสร็จหมอรำซิ่งแน่ แผนนี้ลงทุนมากค่ะแม่แม่ ดูค่ะต้องคุณหมอลำซิ่งมาเองเลย น้องจูงงมากวันนี้ ไม่กินไม่ได้นะ ดูค่ะ ดูค่ะแม่แม่ดู อร่อยไหมคะ อร่อยไหมเอ่ยอยากกินอีกอยากกินอีกดูค่ะแม่ดูรอยืนกิน
ไม่มีอะไรหรอก
เอ้ยอยากกินอยากกิน
มานี่ก่อนเร็ว น้องมากินยาก่อนเร็วน้องเร็วอ่ะ อ่ะอ่ะ
ดูค่ะ ยาแก้ปวดแก้อักเสบนะคะแม่แม่คะ
เอาเร็วกินยาก่อนเร็วนะ นั่งลงก่อนเร็วเร็ว
วันละห้าเม็ด
อ่ะนั่งลงก่อนเร็ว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 
วันละห้าเม็ดเลยยาแก้ปวดแก้อักเสบ
ไอ้บอไอ้บอดูมือก่อน
ฉีดใส่งวง เย้เก่งจังเลย ดูค่ะแม่ดูดจุ๊บจุ๊บเอาเลยเก่งมากเก่งมากเก่งมากเดี๋ยวก็หาย เดี๋ยวก็หายแล้วค่ะเก่งที่สุดเลย ตบมือหน่อยพ่อจ๋าตบมือหน่อย อุ้ยหนูเก่งไหมคะ อุ้ยดู เก่งที่สุดเลยลูกสาววันนี้ ไปวนเวียนกับน้ำแดงอีกค่ะแม่แม่อร่อยติดใจ ติดใจเลย ดูค่ะ มีเด็กน้อยติดใจ ไปยืนรอเอ้า
เปิดเองเลยเปิดเองกินกินเลยเอา
ดู
นั่น ไม่ได้ เด็กต่ำกว่าสิบแปดปีห้ามดื่มวันละสองลิง อ่ะ
ฉีดใส่งวงอะเดี๋ยวหนูจะเป่ากินเองหนูจะดูดกินเอง อุ้ยดูค่ะ
อร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยไหม อร่อยไหมนุ้ย กินยาจะได้หายค่ะถ้ากินยาแล้วไม่กินยาต่อเนื่องกันไม่หายนะคะ อืม ต้องเป็นเด็กดีค่ะเด็กดีรู้
ดูค่ะ
ให้เล่นก่อนให้เล่นก่อน อร่อยไหมคะ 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 อร่อยไหม แซ่บบอ อร่อยไหม แซ่บบอ เอ็มดี เตบี
อุ้ยอร่อยเลย อ่ะเต้นไหนเร็วเต้นเอาไปจัด
บัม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 อืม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  ดึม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  ดึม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  ดึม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  โอ๊ย
พอแล้ว โอ้ยพอแล้ว ดูค่ะ ดูค่ะ
จะมาพ่นยังไงทำไมกินเอาเนี่ย
โอ้ยหนูกินหมดแล้วพ่อจ๋า
สามสิบ สามสิบ
อีกนิดนึงอะ
นิดนึงเร็ว
เหลือเศษมันอยู่ในสลิงนิดนึงอะ
มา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 นี่มาเร็ว มาก่อนเร็ว
โอ้ยพอแล้วพอแล้วอะ เก่ง พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วเนาะ
ค่ะแค่นี้ก็พอละอะ สำเร็จรุ่ร่วงอุ้ยอุ้ยเอาเอาดูหางดูหาง ดูค่ะ ไปแล้วตาม ไปให้แม่หวากินด้วย เรียบร้อยแล้วค่ะแม่แม่ห้าเม็ด แผนการล่อลวงป้อนกินยาวันนี้ ยาแก้ปวดแก้อักเสบค่ะแม่แม่เรียบร้อย พ่อจ๋าเต้นให้หนูดูหน่อยหนูกินแล้ว
ดูว่าเต้นนะ ดึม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  ดึม
จูปวดจูปวดหัวกับพ่อจ๋ามากเลย ดูค่ะ หมุนอีกอะ พ่อจ๋าสงสัยพ่อจ๋า กินยาลืมเขย่าขวดเหมือนกันหรือเปล่าเนี่ย สาวลำวงวันนี้พ่อจ๋าเป็นสาวลำวงค่ะแม่แม่ไปละ มาเร็วมาตรงนี้เร็ว ป้าหมดแล้ว เรียบร้อยแล้ว สาวรำวง
หมอกลับแล้วคุณครูมาแล้ว
คุณครู
หมอกลับคุณครูมาแล้ว อ่ะ อ่ะนักเรียนทั้งหมดแถวตรง นี่ก่อนแล้วหมดแถวตรง
เขาชอบคุณครูมัตซี
มัตซีนาบอนมัตซีนาบอน เอ็มปาจีเจอเอ็มปาจีเจอ มัตซีนาบอนมัตซีนาบอน เอ็มปาจีเจอเอ็มปาจีเจอ
ดูน้องจูจะแบบ งงกับพ่อจ๋ามากอะไรของพ่อจ๋าเนี่ย อะไรของพ่อจ๋าเนี่ยดูค่ะดู อะไรของพ่อจ๋าเนี่ย ยังจุบจุบงวงอยู่น้ำหวานยังติดอยู่ในงวงยังจุบจุบในงวงตัวเองอยู่ bye bye เร็ว
bye bye ค่ะ
bye bye ทางนี้กล้องอยู่ทางนี้ หนูกินยาหมดเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้หนูเก่ง bye bye วันนี้หนูเก่งที่สุดเลยวันนี้มีคุณหมอลำซิ่งมาป้อนเองเลยยอมกินยาวันนี้ก็ต้อง
สวยหน่อยเซลฟี่หน่อยเร็ว
อัปเดตอาการน้องจูเนียร์นะคะแก้มก็เริ่มยุบบ้างแล้วแต่ก็ต้องกินยาให้ครบตามที่คุณหมอบอกนะคะเพราะ กลัวน้องเล่นแรงจะแบบกระทบกระเทือนอักเสบอีก ดูค่ะตอนนี้ก็ยุบบ้างแล้วแหละแต่ก็ยัง ไม่ยุบเยอะเท่าไหร่ยังบวมๆอยู่นิดนึง ยุบไปนิดนึงค่ะแม่แม่แม่ควันก็พูดแบบงงมากใช่ไหม เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูใหม่นะคะวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ
พูดว่าไงก่อนจะจบคลิปเซลฟี่ เซลฟี่สวยๆนั่งลงสวยๆ นิ่งนิ่งก่อนค่ะเดี๋ยวคุยคุยกันว่าไง คุยกันว่าไงคุยกันนิ่งก่อนค่ะนิ่งนิ่งก่อนค่ะนิ่งก่อนค่ะนิ่งก่อนค่ะคัด
<laughs> บ๊ายบาย ไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ
เห็นไหม